สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับผมมาคุย นะครับ วัตถุมงคลแล้วก็เกจิอาจารย์นะครับเกจิอาจารย์ตอนนี้นะครับที่ กำลังมี วัตถุมงคลออกมานะครับ หลวงปู่ทีสำนักสงฆ์กระต่ายดอนอยู่ที่ศรีสะเกษครับนะศรีสะเกษหลวงปู่ทีนะครับ หน้าตาของท่านนะครับบุคลิกท่านนะเมตตามากหลวงปู่ทีนะครับสำนักสงฆ์กระต่ายดอน นะอยู่ที่ศรีสะเกษฮะศรีสะเกษนี่เดี๋ยวผมได้มีโอกาสไปถ่ายทอดสดนะครับนะศรีสะเกษเขาสร้างเหรียญนั่งพานฮะหลวงปู่ทีฮะหลวงปู่ทีสร้างเหรียญนั่งพานนะครับแล้วตอนนี้ที่มาแรงนะมาแรงมากๆอยู่หลวงปู่เจฮะ หลวงปู่เจวัดป่าวิเวกธรรมอยู่ที่กาฬสินธุ์ฮะหลวงปู่เจตอนนี้สร้างเหรียญรุ่นบูชาครูมหาเฮงเปิดสั่งจองไปเมื่อวานผมไม่รู้ยอดว่าเป็นยังไงนะฮะไม่รู้ยอดว่าเป็นยังไงแต่ว่าใครสนใจยังไงก็ลองสอบถามดูหลวงปู่เจฮะ หลวงปู่เจเนี่ยแหมถ้ามีเวลานะครับผมจะนำมาพูดให้ฟัง หลวงปู่เจบุคลิกลักษณะดีมากแล้วท่านก็เป็นพระที่ครบเครื่องอ่ะ หลวงปู่เจเก่งเรื่องการเขียนยัน นะเก่งเรื่องการเทศนาเขียนอักขระยันสวย นะสวยแล้วคล่อง นะครับอายุมากแล้วมือไม้สั่นบ้างแต่ว่าท่านศึกษาและท่านอ่านตลอดหลวงปู่เจฮะเสกพระกลางแจ้งนะองค์นี้ผมว่า องค์นี้ต่อไปเนี่ยน่าสนใจทีเดียวหลวงปู่เจครับอยู่วัดป่าวิเวกธรรมกาฬสินธุ์ฮะหลวงปู่เจตอนนี้เขาเปิดรุ่นบูชาครูมหาเฮงนะครับ หลวงพ่อนวยหรือหลวงพ่ออำนวยวัดป่ายุบบุญญารามอยู่ที่ชลบุรีฮะนะหลวงพ่อนวยหรือหลวงพ่ออำนวยเก่งมากองค์นี้ นะผมไปสัมผัสมาแล้วนะท่านเก่งเรื่องเจิมหน้าเจิมกระเป๋าเจิมมือคาถาของท่านเนี่ยเป๊ะ แล้วยังมีคาถาผัดแป้งด้วยนะ คาถาผัดแป้งมีด้วยนะครับใครมีโอกาสลองไปกระซิบถามท่านนะครับหลวงพ่อหน่วยฮะวัดป่ายุบบุญญารามอยู่ชลบุรี นะมีเหรียญเสมาหลวงพ่อหน่วยหลังนะหลังเป็น ท้าวเวสสุวรรณ ผมได้ตัวอย่างเหรียญมานะอ้าวดูตัวอย่างเหรียญหน่อยตัวอย่างเหรียญนะครับเขาปั๊มตัวอย่างขึ้นมาแล้วใครจะจองก็จองนะครับนี่ฮะหลวงพ่อหน่วยฮะ นะหลวงพ่อหน่วยเต็มองค์นะด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณเก็บรายละเอียดได้ดีมากนี่ฮะ เก็บรายละเอียดได้ดีมากท้าวเวสสุวรรณนะนี่ สวยฮะนะท่านเห็นอย่างเนี้ยท่านจะเห็นนะครับว่า แม่นะ ลวดลายนะครับ นี่ แม่นะสวยมากนะครับสวยมากอ้าวรุ่นนี้เปิดจองอยู่นะครับเปิดจองอยู่เหรียญเสมาหลวงพ่อนวย หลังท้าวเวสสุวรรณวัดป่ายุบบุญญารามชลบุรีท่านมาดูรายละเอียดในเพจหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิวประวัติแล้วก็การสัมภาษณ์พูดคุยกับหลวงพ่อนวย วันนี้นะครับวันนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสไปหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวผมจะเอาประวัติ นะเอาประวัติมาพูดคุยในรายการดังมากตอนนี้ทำไมถึงดังหลายคนบอกว่าหลวงพ่อสำเร็จ ทำไมปีนี้หลวงพ่อสำเร็จถึงดังนะผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นการเพาะบ่มมากกว่า นะเพาะบ่มมากกว่าแล้วคนเนี่ยนะไปสำเร็จหรือไปได้โชคได้ลาภกับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นี่เยอะมาก มีการจัดสร้างวัตถุมงคลออกมาในนามวัดต่างๆนะครับ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับ เขาบอกว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของสระบุรี คล้ายๆกับหลวงพ่อโสธร มีวัดต่างๆไปขออนุญาตจัดสร้างนะวัตถุมงคลแล้วได้รับความนิยม ที่เห็นเลยนะครับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์วัดตลิ่งชันวันนี้เขาเททอง แล้วเขากดพิมพ์นำฤกษ์โอ้โห นะยอดเต็มจำนวนไปแล้วนะครับรุ่นนี้ นะยอดเต็มจำนวนไปแล้วมีพระชัยวัฒน์สวยมาก พระชัยวัฒน์องค์เล็กนะเล็กนิดเดียวแต่สวยนะพระชัยวัฒน์พระชัย นะพระชัยชนะเขาว่าอย่างนั้นแล้วก็มีพระผงเป็นพิมพ์ของวัดปากน้ำคล้ายๆของวัดปากน้ำ คล้ายๆกับของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะฮะเป็น นะพิมพ์ที่สวยมาก นะสวยมาก นะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีของหลวงปู่บุญมานะหลวงปู่บุญมาเนี่ยสำนักสงฆ์เขาแก้วทองอยู่ปราจีน ผมได้ไปมานะครับ ได้ไปมาหลวงปู่บุญมา ผมคิดว่าสักวันหนึ่งผมคงได้ไปหาท่าน แล้วผมก็ได้ไปหาท่านจริงๆนะครับ มีคนบอกว่าผมเนี่ย เหมือนกับ นะหมอดูที่ทำนายแม่นแต่จริงๆผมไม่ได้ทำนายแม่นนะครับ ผมนำเอาประวัติต่างๆมา ผมบอกว่าผมเนี่ยมาวิเคราะห์เจาะลึก มันเหมือนกูรูวงการต่างๆที่เขาจะมามีกูรูให้คนติดตามว่าเกจิองค์ไหนจะมาบ้าง เกจิองค์ไหนอยู่ในกระแส มันก็เหมือนกับ คนที่นะวิพากษ์วิจารณ์มวย มีคนพูดถึงดาราเป็นคนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องดาราใต้เตียง ผมเนี่ย วงการพระผมก็รู้เยอะ เพราะนั้นผมก็นำมาพูดให้ท่านฟังมีหลายคนบอกว่าที่ผมพูดเนี่ยมาหมด มาหมดทุกองค์ ผมพูดถึงองค์ไหนเนี่ย นะมาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพัด ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่บุญมา ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อรวยมาตพุทธ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อทอง หลวงปู่แพ้ว หลวงปู่จือ ทุกองค์นะอยู่ในกระแสทั้งหมด แต่ยังอยู่ในจังหวะที่องค์ไหนจะขึ้นในช่วงนั้นๆ อย่างตอนนี้นะครับที่ผมไป ลงไปคุยกับหลวงปู่บุญมา ผมบอกตรงๆนะครับ ตอนที่ผมไปหาหลวงปู่บุญมาเนี่ย ผมใจตุ้มตุ้มต้อมต้อม ผมไม่รู้ว่าผมจะสัมภาษณ์หลวงปู่ได้หรือเปล่า เพราะว่าการพูดคุยกับหลวงปู่ไม่ใช่เรื่องง่าย มีคนบอกว่า เวลาสัมภาษณ์ท่านเนี่ย ต้องเสียงดังฟังชัด แล้วก็ต้องสัมภาษณ์ นะพูดคุยแบบมีเหตุมีผล ผมก็ไม่รู้จะสัมภาษณ์ท่านได้หรือเปล่าก็เลยยังไม่ได้ติดต่อให้ใครบอกว่าผมจะสัมภาษณ์พูดคุยกับท่าน แต่แปลก เหมือนสวรรค์เข้าข้าง ผมไปนั่งพูดคุยกับศิษย์ของท่านอยู่ ปรากฏว่าท่านเดินเข้ามาหาผมแล้วก็มาจับที่ไหล่ผมแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังครับ ผมเลยได้บทสัมภาษณ์แบบที่ไม่ต้องสัมภาษณ์ครับ ได้บทสัมภาษณ์พูดคุยแบบไม่ต้องสัมภาษณ์เหมือนกับท่านรู้ฮะ เหมือนกับท่านอย่างรู้ว่าในใจเดี๋ยวเองสัมภาษณ์ข้าแน่นะเองไม่ต้องสัมภาษณ์ข้าพูดเองนะครับท่านมาหาผมครับท่านเดินเข้ามาหาแล้วท่านก็พูดให้ฟัง ท่านไปติดตามในคลิปนะว่าท่านพูดอะไรนะครับนี่ฮะ แล้วท่านรู้ไหมว่า พอผมไปมีคนบอกว่า โอ้โห นะบางรุ่นนี่กระแสมาปึดปัดปึดปัดเลยฮะนะบางรุ่นเนี่ยเริ่มมีการ สั่งจอง เริ่มมีการ ขยับฮะ ผมได้ถามลูกศิษย์หลวงปู่ บุญมาบอกว่าขออนุญาตจัดสร้างเนี่ย กี่รุ่นแล้ว เขาบอกว่ามีการขออนุญาตทั้งหมดเนี่ย300รุ่น โอ้ยแม่เจ้า300รุ่น แล้ว300รุ่นผมบอกว่า นะจะเสกได้หมดในปีนี้ไหม300รุ่น เขาบอกว่า300รุ่นเนี่ยขอไว้อาจจะมีการจัดสร้างหรือไม่มีการจัดสร้างแล้วแต่ คนที่ขอ แต่ที่แน่ๆเมษานี้เนี่ย เขาจะปิด การอนุญาต จะไม่อนุญาตให้จัดสร้างก่อนเพื่อจะไล่รุ่นเก่าๆถ้าใครจะสร้างก็สร้างใครไม่สร้างก็ยกเลิกไป แต่ที่เขากังวลกันอยู่ก็คือ หลวงปู่เป็นพระดีมากแต่ขาดการประชาสัมพันธ์บอกกล่าวบอกเล่าออกไป ไม่มีสื่อ ไม่มีใครจะบอกเล่าเรื่องราวของท่าน ให้เป็นที่รู้จักมาก พอในสื่อออนไลน์ ก็เลยทำให้ มีแต่คน เขาเรียกว่าชุบอะไรฮะ นะก็วงการพระมันก็มือชุบทั้งนั้นนะพวกชุบจะเยอะ นะลงทุนน้อยแต่ชุบเยอะ ชุบอะไรครับชุบมือเปิบ เหลือแต่คนที่จะชุบมือเปิบกันอย่างเดียว ถ้าดังเอาด้วยดังเอาด้วยจ่ายตังค์ไม่เอาแต่ดังเอาด้วย จะเป็นอย่างนั้นครับ นะจะเป็นอย่างนั้นฉะนั้นเนี่ยพวกชุบมือเปิบรอจังหวะ ถ้าดังก็เอาด้วยดังก็ขอด้วยกระแสมาเอาด้วย แต่ถ้าถามว่าจะลงเงินในการจะประชาสัมพันธ์หรือทำอะไรไม่เอากลัวเสียตังค์ ชุบเอานะคอยจังหวะชุบเอา นะครับมีจังหวะไหนก็ชุบเอา ชุบมือเปิบเอานะครับเนี่ยนะ หลวงปู่บุญมา พระดีมาก ผมว่าเดี๋ยวเถอะนะครับเชื่อว่า นะเชื่อว่าจะมานะจะมา นั้นหลายรุ่นก็รอจังหวะ ถ้ามา เขาบอกว่า เป็นดวงคนสร้าง นะดวงของแต่ละรุ่น ผมเชื่อว่ามีรุ่นที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าจำนวนรุ่นมันเยอะ แล้วอีกอย่างเดี๋ยวนี้เขาก็เลือก นะเลือกว่ารุ่นไหนดีรุ่นไหนสวยรุ่นไหนพอจะเล่นได้ ท่านอาจจะเป็นหนึ่งในรุ่นที่เขาเล่นกันก็ได้นะครับนั้น ท่านก็เตรียมตัวนะครับสำหรับผู้ที่ จะสร้างวัตถุมงคลที่ไปขอไว้นะครับของหลวงปู่บุญมาสำนักสงฆ์เขาแก้วทอง ท่านทำไปได้เยอะนะครับเสนาสนะต่างๆขึ้นได้เยอะเลยนะ มาอีกองค์หนึ่งนะองค์นี้อายุมาก นะอายุมากผมได้คุยกับท่านแล้วผมบอกตรงนะผมอิ่มมากเลยได้คุยกับพระเกจิองค์นี้นะครับหลวงปู่บุตรดา วัดป่าใต้พัฒนารามอยู่ที่สระแก้ว อิ่มมาก พูดคุยกับท่านแล้วมีความสุข อายุ110 ปีความจำดีมาก จำได้หมดทุกเรื่อง แต่ท่านบอกว่ามันมีหลงมีลืมบ้างอันนั้นเป็นเรื่องปกติขนาดเราเนี่ยอายุ50-60ยังหลงยังลืมเลย แต่ความจำของท่านเนี่ย คิดว่าโอ้โหในระดับ110 ปีเนี่ยความจำที่คุยกันเนี่ยนะจำได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอด สุดยอดนะ หลวงปู่บุตรดาถ้าได้มีโอกาสไปกราบท่าน ท่านเป็นสหธรรมิก กับหลวงปู่โสรส เป็นสหธรรมิก กับหลวงปู่ทวน หลวงปู่ทวนมาเป็นสหธรรมิกกันตอนไหนฮะ ตอนที่ไปเสกพระ ท่านเล่าให้ฟังว่าหลวงปู่ทวนเนี่ย มากอดด้านหลัง แล้วบอกว่า น้องท่าน นี่น้องเราเองท่านบอกอย่างนั้นฮะ น้องเราเอง ซึ่งเป็นพี่น้องกันมาตั้งแต่อดีตชาตินี่ท่านสื่อสารถึงกันได้ฮะ แต่หลวงปู่ทวน ท่านเป็นพี่ท่านละสังขารไปก่อนแล้ว นะหลวงปู่ทวนฮะ ส่วนอีกองค์หนึ่งสหธรรมิกของท่านก็คือหลวงปู่โสรสวัดโคกอุทองหลวงปู่โสรส ละสังขารไปแล้วเหมือนกัน ท่านบอกว่าท่านกับหลวงปู่โสรสเนี่ย เกิด ปีเดียวกัน ปีเดียวกันแต่หลวงปู่โสรสปีมะโรงท่านปีมะเสงงูเล็ก แต่ถือว่าเป็นปีเดียวกันเกิดไล่เลี่ยกัน พอท่านเกิด แม่ท่านเสีย ก็เลยนะแม่ของหลวงปู่โสรสก็เลยเลี้ยงท่านมาด้วยให้ดู นะดื่มนมเต้าเดียวกัน นั้นเนี่ยหลวงปู่บุตรดากับหลวงปู่โสรสเนี่ยดื่มนมเต้าเดียวกัน แล้วท่านก็เล่าความลับให้ฟัง นะเล่าความลับของหลวงปู่โสรสให้ฟัง เราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะท่านพูดไปหัวเราะไปท่านบอกหลวงปู่โสรสนั่นน่ะที่บวชเนี่ย นะเพราะผิดหวัง <laughs> ก็เลยบวชผิดหวังเลยบวช เนี่ยแล้วก็บวชไม่สึก นะครับนี่นะผมยังบอกว่านี่เป็นความลับเลยนะหลวงปู่นะ เนี่ย ผมคุยกับท่านนะสนุกสนานท่านอารมณ์ดีแล้วมีเมตตาหลวงนะหลวงปู่บุตรดา ท่านบอก ท่านสร้างอะไรต่อมีอะไรเนี่ยใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือน3 ปี 4 เดือน สร้างโบสถ์ใช้เวลา3 ปี 4 เดือนสร้างมาแล้ว3 หลังด้วยกันใช้เวลาในการก่อสร้าง3 ปี 4 เดือน ผมบอกหลวงปู่ ทำไมหลวงปู่ผูกพันกับ3 4 3 4 3 ปี 4 เดือนผูกพันกับ3 4 3 4ผมก็เลยเอาเลขมงคลนี้มาใส่ในใจผมฮะ <laughs> 3 4นะถ้าออกมางวดนี้ก็ดีใจนะครับนะถ้าไม่ออกก็แล้วไป <laughs> เพราะว่า เลขเนี่ยนะจะเก่งขนาดไหนก็แพ้กองสลากหมดนะครับนะใครจะนะจะเก่งกาจขนาดไหนนะศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนแพ้หมดนะครับลาบคาบนะ นี่ หลวงปู่บุตรดาสระแก้วท่านมีเหรียญพยัคฆ์ชนะจนที่เปิดจองนะครับแล้วก็มีเหรียญสร้างบารมีรวยแสนล้าน เหรียญชนะจนหลวงปู่บุตรดาผมได้เห็นรูปแบบเหรียญผมบอกว่าเหรียญสวย น่าจะมีอนาคต สวยยังไงฮะพอดีว่าผมก็ไปเอาโบชัวเขามาด้วยพับสยับยู่ยี่เลยนี่ครับ เหรียญของเขาเป็นอย่างนี้ นี่มีเสืออยู่สองด้านอันนี้เป็นหลวงปู่บุตรดานะเขาเรียกว่าเหรียญเสมาหัวตัด ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะมีพญาไก่ นะนี่แล้วมีถุงเงินถุงทองอยู่ เขาบอกว่าอันเนี้ย รุ่นนี้เขามีทำเป็นคันชองด้านหลังคันชอง คันชองเป็นอะไรครับคันชองสมัยเมื่อก่อนก็คือกระจก ที่เอาไว้ส่อง นะเขาเรียกว่าคันชอง นะอันเนี้ยเป็นแบบสะท้อน คันชองสะท้อนสิ่งร้ายกลายเป็นดีนั้นรุ่นนี้ถ้าใครอยากจะสั่งจองก็สั่งจองเขาได้นะสั่งจองได้เขามีแบบลุ้นโชคด้วยนะก็ลองดูนะครับเหรียญเขาสวยของหลวงปู่บุตรดา แล้วก็มีที่เขาทำเนี่ย นะนอกจากเหรียญแล้วเขาก็มีเลด นะเลดเป็นอย่างนี้ นะเลดตอนเนี้ยเขามีแต่นะเขาทำหัวขึ้นมาแล้วแล้วเททองบวงสรวงไปแล้วนะฮะบวงสรวงไปเรียบร้อยแล้วเลดรุ่นนี้ฮะ นะเลด นะเลดสร้างบารมีรวยแสนล้านของหลวงปู่บุตรดา แล้วเลดนี่นะเขาทำหัวเลดเนี่ยมีความหมายฮะหัวเลดเขามีความหมาย แล้วเลดนี่นะหัวเลดเขามีความหมายฮะนะหัวเลดเนี่ย นี่ อันนี้หัวเลดเขานะครับนะหัวเลดตรงกลางเนี่ยเป็นหลวงปู่บุตรดา ด้านซ้ายเป็นยี่กอหง ด้านขวาเป็นนกถึกทือ มีความหมายฮะ นะคนที่เขา ออกแบบ เขาอธิบายความให้ฟังว่า ตรงกลางเนี่ยจำเป็นอยู่แล้วเป็นรูปหลวงปู่บุตรดา ส่วนด้านซ้ายเจ้าพ่อยี่กอหงเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสียงดวงโชคลาภ นะเพราะยี่กอหงเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องหวยนะ เรื่องหวยนะเป็นเจ้านะเขาเรียกว่าเจ้าแห่งโชคลาภนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นนกถึกทือ นกถึกทือเนี่ยทำไมถึงมาทำเป็นนกถึกทือ หลวงปู่บุตรดาท่านสักยันต์นกถึกทือไว้ที่แขนเขาก็เลยเอานกถึกทือเนี่ยมาเป็นสัญลักษณ์ แห่งโชคลาภ เขาบอกว่ามันมีบ่อนบางบ่อน ถ้าใครพกนกถึกทือไปเขาไม่ให้เข้า นะเขาไม่ให้เข้าเขากลัวไปดูดนะดูดซับนะครับนั่นก็เป็นเรื่องเล่ากันนะครับนะแต่เลดเนี่ยผมว่าเขาคงไม่ล็อกคุณไว้หรอกคุณใส่เลดไปก็เข้าไปได้อยู่แล้วเขาคงไม่มาตรวจหรอกมั้งว่านะโอ้ยเป็นนกถึกทือหรือเปล่านะครับนี่นะเลดรวยแสนล้านนะครับของหลวงปู่บุตรดา นอกนั้นเนี่ยนะครับ นี่รุ่นนี้เนี่ย แหมนะถ้าเขาให้ผมมาทำประชาสัมพันธ์ตั้งแต่เขาเปิดจองรุ่นนี้ผมว่ายอดกระจายฮะ เพราะว่ารุ่นนี้คนรู้จักนะรู้น้อยมากฮะ รู้น้อยมาก แต่ถ้าคนรู้เยอะกว่านี้เขาเอาแน่นอนเพราะว่า พิมพ์แต่ละอย่างแต่ละอย่างเขาสวยมากฮะ วัตถุมงคลหลวงปู่หมุนฮะ วัตถุมงคลหลวงปู่หมุนออกที่วัดศรีสมบูรณ์รัตนารามศรีสะเกษไปบวงสรวงไปเสกไปทำอะไรที่วัดบ้านจาน พิมพ์ หลวงปู่หมุนพิมพ์เนี้ยสวยมาก เหรียญก็สวย เดี๋ยวผมจะลงให้ดูในเพจเหรียญก็สวยวัตถุมงคลสวยพยัญ แต่ว่าเขานำมาให้เราประชาสัมพันธ์ให้เนี่ย เขาผ่านพิธีเรียบร้อยแล้วคนก็เลยยังไม่รู้ นะว่ามีอะไรกันบ้างถ้าเกิดว่าเอามาให้เราประชาสัมพันธ์ก่อนที่ จะผ่านพิธีปลุกเสกผมว่ารุ่นนี้จะมีกระแส ในกลุ่ม พอสมควรทีเดียวสำหรับรุ่นบัลลังก์เศรษฐีหนุนดวงฮะ รุ่นบัลลังก์เศรษฐีหนุนดวงของหลวงปู่หมุนมีคนถามเยอะนะครับออกวัดศรีสมบูรณ์รัตนารามศรีสะเกษเดี๋ยวยังไงข้อมูลผมจะลงให้ดูแล้วกัน นะส่วนหลวงพ่อพัด นะที่เขาบอกเนี่ยนะครับหลวงพ่อพัดก็ยังมีนะมีบางรุ่น ที่เปิดจองแล้วบางรุ่นก็ขายกันอยู่ มีขายได้ขายไม่ได้ก็มีนะครับเพราะว่ามันเยอะมาก นะรุ่นนี้น่าสนใจนะครับรุ่นเศรษฐีนครสวรรค์พิมพ์เขาก็สวยก็ลองไปดูแล้วกันนะครับเศรษฐีนครสวรรค์ อ้าวเราจะมาจบเรื่องราวกันที่หลวงพ่อรวย มาบตาพุธระยองครับ แม่ เขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ย จองยอดเต็มจำนวนอย่างรวดเร็วเลยเหรียญรุ่น มั่งมีสีสุขครับ รุ่นมั่งมีสีสุขของหลวงพ่อรวยจะปลุกเสก วันที่3ฮะ วันที่3จะมีวิธีปลุกเสก ทีมข่าวหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิวส์น่าจะมีโอกาสลงไป ที่วัดมาบตาพุธจังหวัดระยองนะถ้ายังไงเจอกันที่นั่นนะ เจอกันที่นั่นหลวงพ่อรวยตอนนี้กระแส ผมว่ายังไปได้ แล้วยังไปได้อีกยาวๆครับ เพราะวัตถุมงคลนะยัง ขายได้อยู่สำหรับ หลวงพ่อรวย มาบตาพุธจังหวัดระยองครับนะส่วนท่านใดฝากไว้นะครับถ้าท่านใดอยากจะให้นะร่วมในการ นะเผยแพร่บารมีนะครับเกจิอาจารย์ของท่านที่ท่านศรัทธาท่านก็ลองนะลองสอบถาม